ครับผม phuwintang sakyuen ครับรับบทเป็น Voice Actor ของ Lifeweaver ครับผม
เรื่องเริ่มใช้ใหม่ โอเคครับแม่มีคำถามมากมายเลยนะครับแล้วผมเชื่อว่าทุกท่านก็ได้รู้อยู่แล้วว่าวันนี้คืองานแถลงผมเริ่มต้นอย่างนี้ดีกว่านะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับนะที่ได้เป็นตัวแทนคนไทยได้พากย์เสียงตัวละคร Lifeweaver ในครั้งนี้ครับ
คือต้องบอกว่าตอนแรกก็จะรู้สึกงงๆครับผมว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเลือกเราเนาะเพราะว่า อ่ะ ผมเป็นคนที่เล่น Overwatch มาตั้งแต่ ภาคหนึ่งแล้วก็ตั้งแต่ตอนที่มันออกมาแรกๆแล้วผมเริ่มเล่นตอนประมาณสักซีซั่น 3ซีซั่น4พอเพื่อนชวนไปเล่น
โอ้ ครับ
ตอนนี้ซีซั่นเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ผ่านมาหลายปีมากแล้วแล้วเราก็เห็นว่าแบบ พวก voice actor คนต่างๆเนี่ยของทางอเมริกาเขามีการไปงานพวกแบบ BlizzCon แล้วมีการมี interaction ต่างๆกันไปหมดเลยแล้วเราอ่ะ เป็นคนดูหลังบ้านตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยแบบ มันสนุกมันเท่มันนู่นนี่นั่นแล้วพอวันหนึ่งเราได้มาอยู่ในจุดนี้จริงๆมันก็แบบ
ครับ
มันก็รู้สึกแปลกๆแล้วก็ต้องบอกตรงว่าเวลาผมเปิดเกมเล่นทุกวันนี้ผมก็ปิดเสียงเพราะว่าได้ยินเสียงตัวเองแล้วก็ไม่ชินครับ
ครับ คือมีความตื่นเต้นแหละ
ครับ
แต่ก็ เรียกว่าผ่านมาได้ด้วยดีนะครับผมพูดเลยว่า community เนี่ยคุณรู้ไหมว่าชื่นชมนะในเสียงพากย์ของคุณภูวินที่ออกมาได้ดีมากๆนะครับรู้ไหมว่าเขาชื่นชม
พอเห็นคอมเมนต์อยู่บ้างครับผมก็ต้องขอบคุณทาง community ด้วยครับเพราะว่าตอนแรกเราก็กลัวด้วยแหละว่าเราไม่เคยพากย์เสียงอะไรมาก่อนเราไม่เคยทำงานแบบแนวนี้มาก่อนมันจะออกมาโอเคหรือเปล่า
อ่า ครับ ครับ
แต่ก็เชื่อใจทางพี่ๆทาง Blizzard ครับ
ครับ
แล้วก็ลองดูครับ
ทำงานกันเป็นมืออาชีพเนาะ
โอ้ฝั่งเขานี่คือเป็นมืออาชีพมากเลยครับผมแต่ละคนที่มาช่วย direct มาช่วยเป็น casting เนี่ยคือคนที่มีโปรไฟล์แบบกันหมดเลยครับผมเป็นคนที่เคยพากย์เสียงในเกมต่างๆทั้งApex
ครับ
Hearthstone เกมต่างๆของ Blizzard เต็มไปหมดเลยครับผม
ครับ นี่ถือเป็นการพากย์เสียงครั้งแรกเลยไหมครับ
ใช่ครับ
ครับอยากมีการพากย์อีกไหม
มีก็ดีครับผมสนุก
ครับผม
<laughs> ยิ่งถ้าเป็นเกมที่ตัวเองเล่นก็จะแบบ เอาไปขิงเพื่อนได้ครับ
อ่า นี่ผมแบบว่าอยากให้แบบคือถ้าสมมติว่าครั้งหน้าเนี่ยทาง Overwatch ชวนมาพากย์ก็ มาแน่นอน
เฮ้ย ไม่ติดเลยครับผม
ไม่ติดเลยใช่ไหมครับโอ้โห
ไม่ติดเลยครับ
ครับอะไรครับคือผมว่าในขั้นตอนการทำอ่ะที่หลังบ้านที่คนส่วนใหญ่จะไม่รู้อ่ะมันจะต้องมีการอัดเสียงมากมายเลยมีประโยคไหนไหมแบบที่ชอบมากเป็นพิเศษครับ
มีครับมีมันจะเป็นประโยคที่ คือจริงๆแล้วตอนที่อัดตอนแรกเนี่ยผมมาชอบแต่ตอนนี้ผมมันไม่ค่อยชอบแล้วเพราะว่าเวลาเล่นกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนมันจะสแปมในไวไลน์นี้อยู่ได้
คือคำไหนครับ
จน หมากัดอย่ากัดต่อ แล้วเวลาเล่นเนี่ยเพื่อนก็จะชอบแบบ
ครับ
เปิดแมตช์มามันจะกด Lifeweaver ก่อนเลยแล้วมันก็จะกด
ครับ
voice line นี้ก่อนแล้วค่อยไปเล่นตัวที่มันจะเล่น
ว้าเขินไหมเขินไหมเวลาเพื่อนกดสแปมสแปมย้ำใส่เวลาเล่นด้วย
ตอนแรกๆเขินครับตอนหลังๆด่าครับ
ครับ แซวเพื่อนแซวแหละนะ
ใช่ใช่ใช่
ผมยังชอบแล้วผมยังกดใส่เพื่อนผมเองเลยนะ นะครับเอ้ยในขั้นตอนการทำงานเนี่ยผม ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเลยแบบอย่างตอนที่เขาคุยกับเราเขามี ให้คุณภูวินแสดงความคิดเห็นไหมว่าเช่นเอ้ยคุณชอบคำไหนบ้างหรืออยากพากย์แบบไหน
มีครับมีจริงๆแล้วทางนู้นเขาค่อนข้าง open ต่อ feedback ของเราครับโดยเฉพาะที่เป็น
ครับ
voice line ภาษาไทย
ครับ
จริงๆแล้วทาง voice line ภาษาไทยก็ถูกคิดโดยคนไทยเนาะก็จะมีทีม
อืม
localization จากทางไต้หวันที่เป็นคนไทยนี่แหละที่ไปทำงานที่ไต้หวันทำงานพวก
ครับ
แปลเกมต่างๆสำหรับ Blizzard ทำ voice line ต่างๆสำหรับ Blizzard ก็ช่วยกันคิดก็จะมีแบบหลาย voice line เช่น ทานโทษอย่างเงี้ยหรือว่า
อ่า
หมากัดอยากกัดตอบก็จะเป็น
ครับ ครับ
หลายๆคำที่ทางเขาคิดมาแล้วเราก็มีการแบบใส่ feedback ใส่จริตของเราเข้าไปด้วย
อืมน่าสนใจครับผมเพราะว่าแต่ละคำเนี่ยผมว่ามันเป็นคำที่ดูธรรมชาตินะดูไม่ฝืนไม่เป็นการพากย์ที่แบบว่าคำแปลกๆหรือคำทางการเกิน
ใช่ครับผมเพราะ ตอนแรกๆผมก็จะกลัวว่าแบบเอ้ยมันพอเป็นภาษาไทยอ่ะมันไม่ได้เหมือนภาษาอังกฤษที่มัน มีแค่คำว่าแบบ hi กับ hello มันจะอาจจะมีแบบสวัสดีสวัสดีครับมันจะมีแบบหลายระดับหลายเลเวลซึ่งตอนแรกเราก็แอบกลัวว่าเอ๊ะมันจะทำยังไงให้มันดูไม่ทางการเกินไป
อ่า อ๋อ ครับ
แต่ก็ดูแบบไม่สุภาพเกินไปแบบเฮ้ย ว่าไงมึงมันแบบนั้นมันก็คงจะไม่ได้ถูกไหมครับ
เหมือน balance ที่อยู่ตรงกลางของเกมนี้
ใช่ครับผมใช่
นะ แล้วก็ผมว่าไม่มีความคิดเล่นนะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับเอางี้แล้วกันผมว่าแบบทุกคนอะเล่นกันเพลินและได้ยิน
ครับ
voice line กันเต็มๆสมมุติว่า ตัวละคร Lifeweaver นั่งอยู่ตรงนี้
ครับ ครับผม
แล้ว ไม่ใช่ประโยคที่พูดอยู่ในเกมแล้ว
อ่า
คุณภูวินลองพากย์ให้แฟนๆฟังหน่อยครับว่าเขาจะพูดว่าอะไร
มีใครอยากมีอะไรให้พูดไหมมี request อะไรมาไหม
มีไหมครับมีไหมครับมีไหมครับ
มีไหมมีไหม
ยกมือไหมยกมือไหม
I love you เหรอ
โอ้
ยากเลย <laughs> แล้วเนี่ย
ครับ
I love you
โอ้ ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยโอ้โหไม่ง่ายเลยนะครับที่จะเขาเรียกอะไรดัดประโยคแล้วก็มาใส่ต้องซ้อมเยอะมากนะ
ใช่ จริงๆแล้วเมื่อกี้ก็แอบนึกๆอยู่ว่าแบบมันจะออกมาเหมือนไหมเพราะว่า
อืม
เราก็ไม่ เราเข้าสตูล่าสุดแล้ว2-3 เดือนที่แล้วเราก็ห่างหายจากเสียงนี้มานานเหมือนกันครับผม
แต่เมื่อกี้ภาพตัวละครลอยมาเลยนะแค่ดัดเสียงเองนะครับผมนะ โอ้โหนะครับมาคำถามจริงจังบ้างนะครับนะในฐานะเกมเมอร์ไทยเนี่ยรู้สึกอย่างไรที่
ครับ
นะครับได้มีส่วนร่วมนะในการพากย์ตัวละครครั้งนี้ซึ่งอยู่ในเกมระดับอินเตอร์นะครับแล้วก็ คือคิดว่าอยากให้มีการส่งเสริมแบบนี้เพิ่มขึ้นอีกไหมครับ
อยากครับอยากมากๆเลยครับคือ ในฐานะคนเล่นเกมคนหนึ่งในเมืองไทย
ครับ
และในฐานะคนที่เล่น Overwatch ด้วยผม
ครับ
อยู่กับ community นี้มานานมากผมเห็นตั้งแต่ตอน Overwatch 1 ที่มีคนเคยทำ concept art เป็นฮีโร่ไทย แล้วส่งไปให้ทาง Blizzard ไม่รู้ใครจำได้กันหรือเปล่าถ้าใครเล่น Overwatch 1 มานานมากแล้วมันจะมีฮีโร่ไทยตัวหนึ่งที่มีคนทำ concept art เป็นฮีโร่ตัวผู้หญิง
ฟ้า
ฟ้าฟ้า
ครับ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แปลว่าพี่ก็รู้เหมือนกันใช่
ครับผม
ซึ่งผมก็เห็นมาตั้งแต่จากตรงนั้นแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว คอนเซ็ปต์ของฮีโร่ไทยอ่ะมันก็สามารถอยู่ในเกมระดับโลกแบบนี้ได้ไม่ว่าจะเป็น Overwatch หรือเกมไหนๆก็ตามผมก็รู้สึกว่ามันสามารถทำได้เพียงแค่ว่าตอนนั้นมันยังไม่ได้มีโอกาสแล้วก็ไม่ได้มีการได้ทำออกมาพัฒนาแต่พอถึงวันนี้แล้วพอได้ออกมาเป็นรูปธรรมจริงๆพอได้เห็นเป็นตัวละครแบบนี้จริงๆมันก็เกินความคาดหมายของเรามากแล้วเราในฐานะคนที่เล่นเรารู้สึกว่าเราชอบมาก
ครับ ครับผม ชอบมากๆเลยนะครับก็
ชอบมาก
ผมถือว่าส่วนตัวนะผมเต้เต็ม10เลยคือเป็นกังวลตอนที่มันจะมีความเข้ากันไหมภาษาไทยเพราะว่าเราไม่ค่อยมีภาษาไทยในเวทีโลกแต่ครั้งนี้ผมถือว่าเข้ากันได้อย่างดีเลยนะครับทันโทษทันโทษทันโทษรัวๆจริงๆนะครับสแปมกันสุดๆครับอ่ะ
ๆครับ ใช่ ใช่ครับ
จบช่วงสัมภาษณ์แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่จบครับรู้ไหมว่าวันนี้เนี่ย
ครับ
คุณภูวินจะต้องเข้าไปเล่นโหมดใหม่ของ Overwatch ด้วยนะครับแต่ไม่ต้องกังวลเพราะเดี๋ยววันนี้เรามี pro player สองท่านทั้งคุณพาธีทวัฒน์แล้วก็คุณพุทธโอโบโต
ครับผม ครับ
นะครับมาช่วยเหลือหรือไม่พี่นั่นแหละก็ต้องไปช่วยเขา <laughs> ไปช่วยเขาหน่อย
เขาเนี่ยแหละต้องช่วยผมผมไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นแล้วผมต้องยอมรับว่าผมไม่ค่อยได้เล่น
อ๋อ ครับ
Lifeweaver เลย
อ๋อตัวใหม่ด้วยแหละ
ใช่หนึ่งตัวใหม่ด้วยสองมันไม่สามารถกดใน rank ได้
ในแรงใช่
ใช่มันยังเล่นใน quick play อยู่นะผมยังไม่ได้ชำนาญกับตัวละครขนาดนั้นก็ต้องฝากพวกพี่ๆเขาที่เป็นโปรแบกผมด้วยครับ
ครับ ครับเอาเลยครับผมก่อนที่เราจะส่งคุณภูวินนะครับเข้าสู่นะฮะสถานที่แห่งความจริงจังระดับของ ขอกำลังใจหน่อยครับวันนี้ เชิญครับผมเชิญภูวินครับไป station นะครับการเล่นเกมได้เลยเอาละครับ
ได้ครับ อุ้ยตื่นเต้นอะ
ไม่ได้หรอโอ้โห
<laughs> ตื่นเต้นกว่าขึ้นเวทีอีก
ได้เลยครับอ่ะในโหมดที่จะเล่นกันต่อจากนี้นะครับจะเป็นโหมด 3v3 Orb and Weave นะครับซึ่งก็จะมีนะครับคุณภูวินนะครับมาเล่นกับทางด้านของคุณโอโตแล้วก็ธีทวัฒน์ครับส่วนตัวผมนะเดี๋ยวรอกันที่ caster desk ตบมือให้กับคุณภูวินของเราหน่อยครับชนะหนึ่งแพ้เป็นกำลังใจครับผม กำลังใจต้องมา ครับ โอ้โห เล่นเก่งไหมเล่นเก่งไหมเล่นเก่งไหม โอ้โหแล้วนี่ครับคอสเพลเยอร์ของเราตามกันมาด้วยครับผม โอ้โห ครับไปสัมภาษณ์นิดนึงแล้วกันหลังจากเล่นนะครับ
เมื่อกี้แอบเห็น replay ตัวเองข้างหลัง
เป็นไงรู้สึกไงฮะ
เล่นอะไรไปวะ
อ๋ออันนี้คือร่วมทีมด้วยกันใช่ไหมอ๋อเปล่าเปล่าแต่นี่ร่วมทีมด้วยกันอยู่แล้วครับผมเดี๋ยวสัมภาษณ์กันเดี๋ยวยืนนี่โอเคนะจะได้อยู่ตรงกลาง
ครับ
เป็นไงครับคุณภูวินหลังจากที่ได้เล่นไปแล้วเนี่ยความรู้สึกที่มีต่อ Lifeweaver นะครับ
ก็เกมแรกกด Lifeweaver ไปครับผมก็สนุกสนุกชอบหลายๆชอบหลายๆ skill ที่ตัว Lifeweaver มีครับผมทั้ง ตัว ultimate ของมันแล้วก็ทั้งตัว skill ที่เป็น ฮัลโหลฮัลโหลครับทั้งตัว ultimate ของมันทั้ง skill ที่เป็นดึงเพื่อนเนี่ยก็ชอบเอาไป combo กับพี่บาสตอนแรกเขาก็บอกว่าเอ้ยเลยดึงเลยดึงเลยดึงเลย combo เลย combo เลยไอเราก็ไม่ค่อยได้เล่นทำให้เป็น ให้ดึงยังไงนะพี่ให้ทำอะไรนะ
ใช่ครับ ครับในส่วนของ คำถามวันนี้นะครับผมจะบอกเลยว่านะครับเรามีคำถามมาถามแฟนๆด้วยมีใครอยากจะได้ของรางวัลไหมครับผมในวันนี้ฮะ
ครับ ผมอยากได้ครับ
คุณต้องเป็นคนเฉลยสิ
อ๋อ
นะครับเอาละเอางี้แล้วกันเดี๋ยวคุณภูวินเนี่ยนะจะเป็นคนช่วยแฟนคลับหรือแขกที่มาร่วมงานในวันนี้ก็คือเฉลยนะครับเกี่ยวกับคำถามคำตอบนี้ส่วนผมจะเป็นตัวร้ายนะครับจะสร้างคำถามสร้างอุปสรรคก่อนที่จะได้ของครับ
ครับ ครับ ได้เลยครับผม
ได้ครับมาสิคำถามกติกาเป็นอย่างนี้ครับทุกคน แต่นอนไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยขออีกทีหน่อย
ข้างนอกก็
ครับ
ข้างนอกก็เล่นได้นะ
ได้ครับ
เออ
สำหรับ10คำถามวันนี้ครับจะได้นะครับเสื้อ Limited Edition Overwatch Line Lifeweaver กันไปเลยนะครับอย่างไรก็ตามก็10คำถามใครเร็วใครได้ขอแค่ยกมือนะครับ
ครับ
นะฮะพร้อมยังพร้อมยังมือทัดหูไว้ก็ได้ มือทัดหูนะครับเตรียมตัวครับผม1 2 3ยกมือ อ้าว
ก็
นี่ด้วยเหรอ
ผมบอกเลยผมอยากได้ผมอยากได้ของ
อยากเล่น ของรู้ดีสุดด้วย ครับ โอเคเอางี้แล้วกันผมว่าผมเนี่ยนะครับอาจจะยังสื่อสารกับแฟนๆไม่ได้ดีนักผมขอให้คุณภูวินเนี่ยเป็นคนเลือกแฟนๆแล้วกันเดี๋ยวกติกาเดิมยกมือนะครับ 1 2 3ใครครับใคร
ครับผม อ๋อได้เลยครับ คุณเสื้อลายดอกไม้ก่อนเลยเมื่อกี้เห็นเร็วสุดเร็วมาก
ครับ คำถามแรกครับ Lifeweaver มีชื่อนามสกุลภาษาไทยว่าอะไรครับ
ๆโอ้โห เอาตรงว่าผมยังจำได้ลางๆเลย
อะไรนี่หรือเปล่า
ฮะจำได้ว่าชื่อพี่บัวครับผม แต่ชื่อจริงนามสกุลเนี่ย
จริงเหรอ
โอ้ Oh, can you please tell what Lifeweaver's real name is? <laughs> Oh, it's in Thai. <laughs> Bua. Can I have his first name and last name? ฮะ นี่ นิรันดร์อ่ะให้ไหมพี่อย่างนี้
ผมต้องแล้วแต่คุณ
ต้องแล้วแต่พี่ไอ้ต้องลองผมต้องแล้วผม
ให้ไปเลยครับผมรางวัลครับ
อ่ะถ้างั้นผมก็ให้แล้วกันครับผม นี่ขนาดเป็น inter fan นะยังจำได้เลย
ใช่ ยังตอบได้ครับผม
เออ
เหมือนเดิมกติกาเหมือนเดิมครับยังเหลืออยู่อีก 9คำถามครับยกมือ
ครับผม
ใครครับใคร
เห็นคนเสื้อน้ำตาลก่อนเลยครับผม
น้ำตาลครับทีมงานครับ
ครับ
คำถามในรอบนี้ครับ คำถามครับผมคือวลีเดียววลีเด็ดภาษาไทยที่นิรันดร์พูดใน VTR เปิดตัวคือคำว่าอะไรครับ
โอ้โห
เดี๋ยวทวนคำถามอีกรอบ โอ้
โอเค ต้อง
Alright, so
ยังไงดี Sorry. Thank you.
แหม ครับยังไงก็ตามว่า yes thank you, thank you. Alright, so can I ask you a question? Oh, alright, <laughs> okay, let's go next. ไม่เป็นไรเมื่อกี้ไปข่าวจากต่างประเทศอีกแล้ว
ครับผม
ครับผมขออีกรอบนะอีกรอบนะสายตาต้องไปนะฮะ
ครับ อ่ะงั้นขออีกรอบนะขออีกรอบนะ
ไปครับ มองให้กว้างๆเลยครับ
ข้างนอกก็ได้เหมือนกันนะ
ข้างนอกได้นะข้างนอกได้นะพร้อมหรือเปล่าเนี่ยขอเสียงหน่อยดิด้านนอกอ่ะเหมือนไม่ค่อยพร้อมเลย ไม่เป็นไร เตรียมตัวนะครับ
ครับ
3 2 1
โอ้โห
ใครดีครับ
คนเสื้อดำที่ถือกล้องอยู่อะครับผมตรงนู้นนะครับ
คนเสื้อดำคนไหนครับ
เห็นเลยเร็วมากเมื่อกี้ คนที่แปะไหลอยู่อะครับ
ครับ
ผมมองต่ำก็ยังเป็นตรงนี้อยู่ขอโทษนะ
เอาครับคำถามครับขออีกรอบนะวลีเดียววลีภาษาไทยที่นิรันดร์พูดใน VTR เปิดตัวนะครับคือคำว่าอะไรครับ
ผมขอแอบดูคำตอบได้ไหม อ๋อ
คำเดียวเลยผมว่าผมพูดเยอะมากเลยนะเมื่อกี้
อืม
ผมอะไร คือ
อะไรนะครับ
อะไรนะ
ทานโทษถูกต้องครับ
ถูกต้องครับผมแหม สองคำถามและที่ผ่านไปยังเหลืออยู่อีก8ชิ้นด้วยกันนะครับสำหรับเสื้อ Limited Edition จาก Overwatch ใน Line Lifeweaver ครับคำถามที่ 3ครับเราให้เตรียมตัวกันก่อนดีกว่าพร้อมหรือยังครับ3
ครับ
2 1
พี่เสื้อเขียวข้างหลังนะครับ
พี่เสื้อเขียว
ตรงกลางครับ
ครับ ได้ครับ เดี๋ยวคำถามนะครับคือดอกไม้ประจำตัวของนิรันดร์ คือดอกอะไรครับ
ดูตรงนี้ได้เลยนะครับดูตรงนี้ได้เลยนะครับ
นี่เลยด้านหลัง ดอกไม้
อ่า
ถูกไหมถูกไหม
ถูกต้องครับ
ตบมือครับผม ครับ3คำถามผ่านไปยังเหลืออยู่อีก7ครับคำถามนี่ผมว่าไม่ยากไม่ง่ายเกินไปนะถ้าใครได้ติดตามเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับมาคำถามที่4เลยดีกว่า
ครับ
เตรียมตัวครับ
ครับ
ข้างหลังนี่ยกก่อนใครเลยอ่ะ ยังรอก่อน1 2 3
พี่เสื้อที่เป็นลายจุดชมพูอะครับผสมขาวแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตสีน้ำตาล
แจ็คเสียงตาล อ๋อยืนอยู่ข้างหลังนั้นกับ
ครับผมใช่ครับ
ตะกล้องครับผมโอเคครับ
ยกกันเร็วมากเลยอ่ะ
ครับคำถามครับคำถามที่4นะ นิรันดร์เนี่ยมีดอกบัวที่ถืออยู่เมื่อกี้ที่เราถามกันไปอยากทราบว่า ถือข้างไหนครับ
ไม่
ถูกไหมครับ
ถูกไหมครับพี่ ถูกครับ
โอเคขอบคุณครับตบมือครับผมตบมือฮะ
ถ้าตอบผิดผมก็ ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันนะ
ครับโอเคครับคำถามที่5ครับ
ครับ
ผมว่าคำถามนี้ไม่น่าจะ ยากเกินไป
อุ้ยอย่าตอบผิดกันนะคำถามเนี้ย
ตัดต้องยกมือ
พี่ที่เป็นลายชมพูเขียวอะครับ
ท่านนั้นครับผมถูกต้อง
เสื้อสายรุ้ง
จะใส่ลุงครับ
ฮะกดดันนะห้ามตอบผิดนะอันเนี้ย
พร้อมยังครับคำถามยากที่สุดแล้วคำถามเนี่ยคือคำถามที่ยากมากๆครับ ใครพากย์ตัวละครนี้หลังครับ รู้ไหมครับรู้ไหมครับ
พี่ช่วยตอบได้ไหมครับผมพอดีผมจำไม่ค่อยได้อะครับ
ถูกต้องเลยครับ
ก็ถูกต้องแหละครับ
ตบมือครับผม แหมผ่านไปแล้วนะครับยากจริงๆเลยปาดเหงื่อเลยเมื่อกี้นะฮะเอาละครับ มาอีกหนึ่งคำถามที่6ครับยากเช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งสอง อย่าง รีบเลยอ่ะโอ้โห มองไว้มองไว้หนึ่งสองสามเอายังเขายังไม่มองยังไม่มอง เอาใหม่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 นะฮะ หนึ่งสองสาม
อืม
เอาใหม่ไหมหรือยังไงฮะ
เมื่อกี้เห็นอยู่สองสามคนที่เร็ว ไหนดีอะ
ครับ
พี่เสื้อขาวข้างหลังทางขวาครับผม ใช่ครับใช่ครับ ที่คาดแว่นอยู่
โอเคครับ อ่ะ มาคำถามนี้เลยครับ คุณภูวินที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ พากย์เสียงใครในเกม Overwatch 2 ครับ
นู่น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 ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมีคำตอบอยู่ตรงนู้นอยู่ ถูกต้องครับ
ถูกต้องเลยครับผมใช่ครับก็ถือว่าผ่านไป6คำถามแล้วนะครับยากๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนะโอ้โหไม่เป็นไรนะครับใครยังไม่ทันเหลืออีก4คำถามนะครับสำหรับเสื้อ limited ลาย Lifeweaver ครับเอาแหละ คำถามที่7ครับ ยกมือครับ ท่านไหนดีครับ
ข้างนอกเล่นได้เหมือนกันนะข้างนอกอ่ะยกมือได้เหมือนกันนะสนใจมาเล่นบ้างไหม
ข้างนอกเล่นไหมอ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามนะข้างนอกยกนะ หนึ่งสองสาม พี่ที่ใส่แว่นใส่เสื้อสีใส่แจ็คเก็ตไม่ใช่แจ็คเก็ตสเวตเตอร์สีฟ้าปะใช่ไหมที่ใส่แว่นอยู่อะ มาลองมาตอบคำถามดูตอบคำถามดู
ตอบคำถามครับ พร้อมไหมครับ โอเคคำถามที่7ครับ คน นิรันดร์นะครับตัวละครที่เรากำลังพูดถึงอยู่ตรงนี้ครับ เป็นคนจังหวัดใดเจ้า
จังหวัดไหนนะครับ เชียงใหม่ โอเคถูกต้องถูกต้อง
ได้รับเป็นหนึ่งคนนะครับ อยากจะถามยืนข้างหลังไหมตรงนี้ไม่โหเขาอยู่ไกลๆนิดนึง
อืม
แหมน่าจะไม่ได้ยินนะครับ โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับผมอะไรครับต่อไปนะครับคำถามที่8ครับเตรียมพร้อมนะครับ3 2 1
ผมเห็นเร็วสุดเลยคือพี่ข้างหลังคนนู้นที่ยกมือครับยกมือสองเลยพี่
โอ้โห
รู้เลยครับเร็วมากเมื่อกี้ เตะตาครั้งแรกแต่ทีมงานยากไหม
ทีมงาน ต้องผ่านฝูง นะครับ people นิดนึงนะครับที่มารอต้อนรับปะปนนะครับนั่งกันอยู่เยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับเอาไมค์พร้อมนะพร้อมนะคำถามที่8นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษของนิรันดร์หรือบัวมีชื่อว่าอะไรครับ ชื่อตัวละคร ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
ลองทานเองครับได้ไปอีกหนึ่งคนครับผมสำหรับเสื้อ limited ครับเอาละ ยังเหลืออยู่อีก2รางวัลด้วยกันครับกับ2คำถามนะ
ครับ
เอาละครับผมขอดูแป๊บหนึ่งก่อนอื่นเลยนะว่ามีเฉลยตรงไหนหรือเปล่าคำถามต่อไป ยกมือครับ
พี่ข้างหน้าสุดเลยครับทางขวา
ครับ ครับผมคำถามครับ คำถามที่9นะครับ
อย่าเพิ่งลบนะอย่าเพิ่งลบนะ
นิรันดร์พฤกษามณี เป็นตัวละครของเกมอะไรครับ ไม่รู้เลยอ่ะ
ถูกต้องครับ
โอเคครับผม ได้ไปหนึ่งท่านนะครับคำถามสุดท้ายแล้วครับผมคำถามสุดท้ายจริงๆนะครับเตรียมตัวให้ดีพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วแหละนะครับด้านนอกพร้อมไหม
ทั้งหมดเลยนะทั้งหมดทั้งสองฝั่งเลยนะ
ครับ ผมให้คุณภูวินเนี่ยเป็นคนนับดีกว่า
ได้ครับ เอาแล้วนะเตรียมกันให้พร้อมนะ หนึ่ง สอง อะไรนะ อ๋อให้นับเลยให้นับเลยอ่ะ หนึ่งสองสาม พี่ที่นั่งอยู่ข้างหน้าครับตรงนี้ครับที่ถือโทรศัพท์อยู่
อุ้ยผมว่าคำถามนี้ ครับอาจจะยากนิดนึงอาจจะยากนิดนึงอ่ะ
โอ้ ก็ได้ยากนิดนึงแหละ
ยากนิดนึงนะ
เกม Overwatch เป็นเกมของค่ายใดครับ Overwatch is published by what company? It's quite hard. It's a bit hard. Pardon? Blizzard. Blizzard ถูกต้องครับ
เฮ้ย ได้รางวัลไปเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยแต่คำถามนี้ยากจริง
ยากมากแล้วใส่มาเลยท้ายเลย
อ๋อ
เอ้า
เอา
เอาเขาอยู่ข้างนอก
<laughs>
โอ้ไม่เป็นไรยังตอบคำถามได้ถือว่าเก่งมากๆครับอ่ะ10 รางวัลครับตบมือให้ทุกคนที่ได้ของรางวัลหน่อยครับ ครับผมนะแล้วถัดไปเดี๋ยวขออนุญาตเชิญนะครับ คุณปริทัศน์โภควนิชนะครับพร้อมด้วยท่านผู้บริหารเองจากทาง AIS นะครับขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันพร้อมกับ pro player ทางด้านนี้นะครับแล้วก็คอสเพลเยอร์นะครับเชิญขึ้นมาเลยครับ ทางนี้แหละครับผมอ่ะ ลำดับถัดไปนะครับ ขอเชิญ partner นะครับ ผู้บริหารจากทาง Blizzard นะครับ ผู้บริหารจากทาง Echo และผู้บริหารจากทาง E3 ขึ้นมาถ่ายรูปพร้อมกันครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับผมเรียนตรงนี้ครับ เรา ครับ เรียบร้อยนะครับพี่ก็ต้อง ขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณคุณภูวินด้วยนะครับผมโอ้โหครับ ผม อยากให้คุยกับแฟนๆก่อนจะลงเวทีแล้วกันสักนิดนึงนะครับมีอะไรอยากจะฝากบอกแฟนๆไหมครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่มากันวันนี้วันนี้เป็นงานที่ เรียกว่ากระทันหันกันมาก มากๆอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ ต้องแอบสารภาพว่าถ้าทาง AIS ไม่ได้ชวนมา วันนี้ผมก็จะมาอยู่แล้ว เพราะผมจะ <laughs> มานั่งเล่นเกมอยู่ตรงนี้ครับผม เพราะว่าตอนแรกนัดเพื่อนไว้อยู่ว่าแบบเอ้ยอยากจะมาเก็บ ของที่เขาแจก <laughs> อยากจะมาสะสมของเขาอยู่ แต่ว่าเอ้ยพอทาง AIS เชิญมาก็แบบอุ้ยเราได้มาแบบงานแบบนี้เป็นครั้งแรกเนอะงานที่เป็นทั้งเกี่ยวกับเกม ทั้งเกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบแล้ว ได้มาเจอแฟนๆทุกคนด้วยก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มากันแบบกระทันหันขนาดนี้แล้วก็ขอฝากAIS Esport 5G ที่สามย่านมิตรทาวน์กันด้วยนะครับ ใครสนใจใครว่างก็มานั่งเล่นกันได้นะครับ
มาบางวันนี่อาจจะเห็นคุณภูวินมาด้วยหรือเปล่าครับ
มาเลยนะครับ
ถ้ามาบางวันนี้อาจจะมาจ้าเอ๋กับคุณภูวินหรือเปล่าครับ
ก็เป็นไปได้ครับผมช่วงหลังนักเรียนครับ
ครับผมอย่าลืมติดตามนะภูวินแล้วก็อย่าลืมติดตาม AIS Esport กันด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมเชิญด้านนี้เลยครับ ครับเอาละครับ ก็ ครับ อ๋อเหมือนจะมีเซอร์ไพรส์อ๋อถ่ายรูปกับแฟนคลับด้วยหนึ่งช็อต คุณปริพัฒน์ทองปวนิชนะครับพร้อมด้วยผู้บริหารจากทาง AIS นะครับ pro player